สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูดาวเช่นเคย ในห้องเรียนออนไลน์กับครูดาวนะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาไทยนะคะครูดาวจะพานักเรียนไปเรียนรู้การพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เนื้อหาบทเรียนที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือการพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ เรามาดูต่อเลยนะคะ การพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์นะคะ การพูดนะคะก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของตัวเองออกมาในรูปแบบการพูด เพื่อให้ผู้อื่นฟังและเข้าใจความรู้สึกของผู้พูดนะคะ เมื่อเราพูดออกมาแล้วนะคะ มีการวิเคราะห์สารจากการฟัง ดูและอ่าน แล้วเราต้องการพูดหรือแสดงความคิดเห็น เราต้องยึดตามแนวทางปฏิบัติดังนี้นะคะ เราจะมีแนวทางในการปฏิบัตินะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ถ้านักเรียนจะพูดหรือจะแสดงความคิดเห็น นักเรียนควรทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกัน นักเรียนต้องจำด้วยนะคะว่าลูกว่ามีอะไรบ้าง เพราะท้ายคลิปครูดาวจะมีการบ้านให้นักเรียนเขียนด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูข้อ1กันเลยค่ะ อันนี้ครูดาวจะยกตัวอย่างในการพูดก่อนนะคะ คือเราต้องศึกษาเรื่องพูดให้เข้าใจก่อนนะคะ และไม่แสดงความคิดเห็นลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะสำหรับในการพูดนะคะ ส่วนในการเขียนเราต้องจับประเด็นสำคัญและเรียงลำดับเนื้อหานะคะ ในส่วนของการเขียนนะคะ ต่อมาค่ะ แสดงความคิดเห็นให้ตรงประเด็น มีข้อมูลอ้างอิงชัดเจนถูกต้องนะคะ เวลานักเรียนจะแสดงความคิดเห็น คือนักเรียนต้องรู้ความจริงด้วยมีข้อมูลอย่างชัดเจน มีข้อมูลอย่างถูกต้อง เพื่อที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไม่เดือดร้อนนะคะ และเราจะใช้คำพูดหรือการแสดงความคิดเห็นอันนี้ เราต้องคำนึงถึงฝ่ายตรงข้ามหรือบุคคลที่เราพูดถึงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 3 นะคะ การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและเป็นธรรมนะคะ เวลานักเรียนแสดงความคิดเห็น มีเพื่อนอยู่2คน นักเรียนจะต้องอยู่กลางนะคะ เราจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เราจะต้องเป็นธรรมนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 ใช้ถ้อยคำสุภาพ หลีกเลี่ยงการใช้คำรุนแรง ท้าทาย และล่วงเกินนะคะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ เวลานักเรียนอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มีจำนวนมากหรือหลายคนนะคะ เราควรใช้คำพูดที่สุภาพ และหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายด้วยนะคะ และการท้าทายกันด้วย เวลานักเรียนมีเพื่อนเยอะเราจะแบ่งฝ่ายใช่ไหมคะ อันนี้ไม่สมควรนะคะ ถ้านักเรียนแบ่งฝ่ายกันแล้ว คราวนี้ก็จะมีการท้าทายกันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ไม่ควรเลยนะคะ นักเรียนควรจะใช้ลำดับแรกเลย ถ้านักเรียนใช้คำพูดที่สุภาพ เราจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลยนะคะ อันนี้คือข้อที่ 4 ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายก็คือ มารยาทในการพูดและการเขียนนะคะ เราต้องมีมารยาททั้งการพูดและการเขียนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูดาวฝากไว้ 5 ข้อนี้นะคะสำหรับการพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูดาวฝากไว้แค่นี้ค่ะ แต่ครูดาวมีการบ้านให้นักเรียนจดบันทึกการพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นทั้ง 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนจดบันทึกลงสมุดนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว แล้วเราจะมาพบกันในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ